หมดไหม เสร็จแล้วเนื้อไก่ จะลาบแล้วตอนนี้ มันก็จะต้ม เนื้อมันนี่ต้ม ต้ม นี่จะต้มนี่จะต้ม นี่จะลาบนี่จะลาบ นี่จะลาบ นี่จะต้ม ค่ะ นั่นแหละจะต้มวันนี้จะลาบ <laughs> มาด้วยค่ะพี่น้อง กำลังทำอยู่กำลังทำกับข้าว แล้วเสร็จแล้ว ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ่ายอีกรอบหนึ่งเสร็จพอดีเลย ค่ะ เชิญมากินเด้อพี่น้องทุกคน ลาบไก่แล้ววันนี้ ไก่ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็เลยลาบ ค่ะเห็นเลยเนาะ เห็นแล้วเนาะไก่ นี่เห็นเลยเนาะ ยายเนี่ยพรจะลาบไก่ เวลาขนาดนี้มันกี่โมงแล้วนะ 5:30 5:30เตรียมต้มไปก่อนค่ะต้มไปก่อน ก็จะเปื่อยเนาะค่ะเนาะไก่ใหญ่ ต้มก่อนแล้วก็จะ ฟักลาบเข้าตู้ไว้ก่อน อาจจะลาบทีหลัง ลาบแบบ ธรรมชาติค่ะใส่มะกอกบ้านเรานั่นแหละ ลาบใส่มะกอก นั่นแหละค่ะเขาเรียกลาบบ้านเราใส่มะกอก คั้นมะกอกให้ดีก็ จะอร่อยมันแซ่บนัวนะ มะกอกอะลาบไก่นะ เข้ากันดีดี ค่ะ ลาบเหมือนแต่พ่อแต่แม่เรานั่นแหละเนาะ พ่อแต่แม่เราแต่ก่อนเนี่ยโอ้ลาบไก่กระดูกไม่มีทิ้งเลย สับให้ละเอียด ลากกินได้หมดเลย นี่มันใหญ่กันสับไม่ได้แล้วตัวใหญ่ ไก่ชนตัวใหญ่เลย ค่ะไก่ชนตัวใหญ่3 โลเอ้า ใหญ่หรือไม่ใหญ่3 โล แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ